พระเจ้าแท้ๆแล้ว มีปัญหา เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาอยู่ในโลกนี้เป็นพระเจ้า พระเจ้ายังเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นมนุษย์เหมือนเรานี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนเข้าใจเป็นว่าเออคนเดียว พระเจ้าอยู่ในนั้น มนุษย์ก็อยู่ในนั้นไทยนั้นครึ่งครึ่งพระเจ้าครึ่งหนึ่งและมนุษย์ครึ่งหนึ่ง <laughs> พวกเราเข้าใจง่าย แต่ อย่างนี้ทั้งสองเสียไปหมด ใช่ไหม ครึ่งหนึ่งเท่านั้น เต็ม พระเจ้าเต็มอยู่ในพระเยซู มนุษย์เต็มอยู่ในพระเยซู นี่เป็นอย่างนั้น พวกเรา เหมือนเลียนแบบของพระเยซู ลักษณะเป็นอย่างนี้ถึงจะพวกเรา เป็นนักเทศผู้รับใช้พระเจ้าอย่างถูกต้องได้ เพราะฉะนั้นพวกเราอันดำเนินชีวิตเอาอย่างไรดี นะการดำเนินชีวิตเอาอย่างไรดีใส่เสื้อข้างนอกอย่างไรดี เป็นอย่างนั้น พวกเราต้องใส่เสื้อข้างนอกใช่ไหม ดูใส่เสื้อข้างนอก แล้วคนเข้าใจผมว่า เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าเราใส่เสื้อรู้สึกแปลกประหลาด เขาไม่เชื่อว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้า แน่นอน พวกเราไปที่ไหนก็ตาม ใส่เสื้ออย่างคนอื่นเข้าใจว่าเออไม่ใช่เป็นคนธรรมดา ไม่ใช่เป็นคนธรรมดา นะพระสงฆ์นั้นแต่ใส่ สีเหลืองเรียกว่าสีเหลืองเหรอ
สีเหลือง
จีวร จีวร
ฮะ
สีสีเหลือง
จีวร
สีเหลือง
ครับ
เขาก็ทำอย่างนั้นเลย และเป็น
สี่
คุณพ่อคุณพ่อนั้นมันใส่อย่างนี้ อยู่ที่ไหนก็ต้องเขาต้องทำอย่างนั้น แต่พวกเรานั้นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นดูว่าผู้รับใช้พระเจ้าของเนี่ย พวกเราเราเรียกว่า Reform Church Reform Reform Reform
สีพร้อม
อ่า คือ คนข้างนอกไม่รู้เรื่องแล้วเราเรียกว่า Protestant
อืม
อย่างนี้ไม่ถูก ที่ผู้ที่ใช้อย่างนี้เขาไม่รู้เรื่องเอ๊ะประวัติศาสตร์คริสตจักรทำให้เรียกว่าพวกเราเป็น Protestant Protestant คือความหมายอะไรรู้ไหม
ต่อสู้
ประท้วง เอ๊ะตั้งชื่ออย่างนี้ใครตั้งชื่อเราอย่างนั้น คือโรมันคาทอลิก โรมันคาทอลิก ประท้วงโรมันคาทอลิกที่เหมือนมันเหมือนเป็นอำนาจของพระเจ้า นะและอำนาจของพระเจ้าแต่ว่าอย่างไร มาร์ตินลูเทอร์ประท้วง <laughs> นี่เป็นอย่างนั้นทำให้พวกของเขามันตัดสินใจให้มาร์ตินลูเทอร์ไปนรกแล้ว แต่มาร์ตินลูเทอร์เวลานี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม สวรรค์ ถ้านั้นใครผิด รู้ไหม เขาผิดอยู่ อย่างนั้น น่าจะรู้ เมื่อกี้เราพูดอะไรมาทางนี้
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ
เสื้อเสื้อข้างใน
อืม
และข้างนอก อ่าเมื่อกี้นี้ข้างในเรียบร้อยแล้ว ข้างนอก มนุษย์เรานี่แน่ ดูข้างในก็ไม่ได้ ดูข้างนอกได้ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นใส่เสื้อนี่สำคัญมาก ผมบางบางครั้งใส่ที่เป็นเอ๊ะ ก็เหมือนที่บาทหลวงใช่ไหม
บาทหลวง
เพราะอะไร มันสัญลักษณ์ของเราไม่มี สัญลักษณ์ของเราไม่มีใช่ไหม พวกเราผู้รับใช้พระเจ้าของ Reform Church ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่พวกเราใส่สูทสากลเอ๊ะสูทสากลใช่ไหมเด็กไทยพวกเด็กไทยทำอย่างนั้น แต่ทำอย่างนี้แล้วอาจจะเขาไม่รู้ศาสนาพุทธก็มีเสื้อประจำในตัวเอ๊ะเป็นบาทหลวงก็เป็นอย่างนั้นแต่พวกเรานั้นไม่มี ทำให้พวกเรานั้นรู้สึกรักษาตัวของเราไม่ดีไม่ดีกว่าพวกทั้งสองพวกนั้นใช่ไหม อ่า เพราะฉะนั้นสำหรับผมนั้นเมื่อเราทำ ทำงาน ศาสนกิจ และก็ต้องทำลักษณะอย่างนี้ ปกติไม่ทำ แต่อย่างไรตามพวกเราต้องใส่เสื้อต้องระวังเหมือนกัน ว่า ถ้าคนหนึ่งเห็นเราอืม เขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า อาจจะเป็นอย่างนั้น โอเคที่นี่ต่อไปอ่านต่อไป ข้างหลัง อ่านไหม สี่จุดหนึ่ง อ่านทั้งหมด มาทางนี้ไหมอาภา
อาภา
อ่านเลย
อาภาอ่าน
สี่จุดหนึ่ง
นี่เหรอ สี่จุดหนึ่ง ใส่เสื้อเอ่อขอนาเท ใส่
อ๋อตัวหนังสือผิดเลยนี่
อืม
เอ๊ะ นับ
นาเท
อ๋อถูกแล้ว
ถูกถูกแล้ว
ตาไม่ดี
ใส่เสื้อเอ่อ เหมาะสม กับเอ่อ ต่อ ต่อหน้าพระเจ้า สองใส่เสื้อให้เอ่อ เกียรติแก่ สมาชิกคริสตจักรคริสตจักร
เมื่อเราใส่เสื้อ
อืม
ต้องมีคิดสองอย่าง อันหนึ่งนั้น
การใส่
เมื่อผมใส่เสื้ออย่างนี้เหมาะสมไหม
เหมาะสม
เข้าเฝ้าพระเจ้า
อืม สอง
เข้าเฝ้าพระเจ้าเหมาะสมไหม
อืม
ในประเทศไทย ที่คริสตจักรไม่เจริญกว่าเพราะว่าผู้รับใช้พระเจ้าก็ดีสมาชิกก็ดีไม่คิดอย่างนั้น เมื่อเราพิธีแต่งงานใส่เสื้ออย่างดี พวกนี้น่าจะไปสวรรค์ทั้งหมดได้ไม่มีปัญหา แต่เมื่อเรามานมัสการนั่นแหละ ควรจะไปนรกทางนั้นก็ดี เพราะว่าใส่ดูใส่เสื้อนั้นเป็นอย่างนั้น ท่านทั้งหลายเคยเห็นไหม
เคย
ผมก็ เริ่มก่อนเริ่มทำงาน ผมไปเยี่ยมคริสตจักรในกรุงเทพทั้งหมด ช่วงนั้นหนึ่งเก้า แปดศูนย์ หนึ่งปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์หนึ่งปี ผมไปเยี่ยมคริสตจักรในกรุงเทพทั้งหมด ไม่ใช่คริสตจักรโลกกระจกคริสตจักรที่ดังๆของสภา ของสภาเพนเทคอสหรืออะไรก็ตาม แต่ผมใส่เสื้อ สุดสากล ไปคริสตจักร สุดสากล เพราะว่าเกาหลีนั้นแหละไปโบสถ์ต้องสุดสากล ว่าเป็นนักเทศหรือสมาชิก สุดสากลมา
อืม
ผมก็มาที่นี่ทำอย่างนั้น ช่วงนั้นแหละคริสตจักรไหนก็ตามใส่สุดสากลอย่างนี้ไม่มีสักคนเดียว ไม่มีสักคนเดียว
อืม
โบสถ์ที่ติดแอร์ไม่มีสักแห่งเดียว แต่ผมนั้นใช้อย่างนั้น ร้อนแต่ว่า เรามาจาก เมืองหนาว เพราะฉะนั้นเป็นยังไง ก็ทนได้บ้าง ต้องทำ ก็เปล่งนะใช่ไหม มันคนเดียวเลยนี่ใส่สูท สี่คนนั่งอยู่ เพราะฉะนั้นมา มาจากไหนกัน <laughs> มาจากเกาหลีเป็นมิชชันนารี เออมันต้อนรับดี ต้อนรับดีทำไม ใส่เสื้อสูท ใส่เสื้อสูท ไม่เหมือนกับตัวเขา นักเทศก็มันใส่เสื้อธรรมดา อืม เพราะฉะนั้น ผมก็ให้ผู้รับใช้พระเจ้าคณะของเรา เสื้อเก่ามาจากเกาหลีให้แจเขาใส่เสื้อสูททั้ง จนถึงปัจจุบันนี้เป็นอย่างนั้น แต่ต่อมา ร้อนแล้วผมนั้นแหละไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วสั้น เด็กท้ายหรืออะไร ช่วงนี้ก็ต้อง ซีซั่นใช่ไหม
อืม
มันจบแล้วใช่ไหมเมื่อวันศุกร์ จบแล้วสองอาทิตย์ นะ ความทุกข์อย่างละเอียดจบแล้ว อ่า เพราะฉะนั้นไม่ทำเพราะฉะนั้นตั้งแต่ไปที่โน่นนี่พวกเราต้องทำพิธี ไปที่ ศรีลังก็ทำพิธี พิธี ที่ พระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงไปสวรรคต แท้จริงแล้วผมนั้นไม่ชอบสวรรคต คือไม่ความอะไรพูดง่ายๆนะ ไปที่ไหน ไปสวรรค์
ไปสวรรค์ ไปสวรรค์
ไปสวรรค์ใช่ไหมคือคำศัพท์นี้เป็นอย่างนั้นแต่คำศัพท์โดยเฉพาะอย่างนี้ใช้กับที่พระราชวัง
ใช่
ใช้คำศัพท์อย่างอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเสียชีวิตเรียกว่าไปสวรรค์แล้ว แต่แท้จริงแล้วพวกเรานั้นเนี่ย ไม่เชื่อพระเยซู ก็ ไม่ได้ <laughs> ลำบาก
อืม
แต่ว่านี่เป็นประเทศไทย คำศัพท์ก็โดยโดยอัตโนมัติ และเราพูด เห็น
ไปสวรรค์
ครั้งแรกเมื่อที่ แม่ฟ้าหลวง นะเสียชีวิตเนี่ย ช่วงนั้นผมก็พูดไม่เก่งเพราะฉะนั้นเชิญนักเทศ ไทยมาทำ ก็ทำอย่างนั้น มันผมก็ตกใจเนี่ย ผู้ที่ไปสวรรค์นั้นคือเป็น คริสเตียนที่เชื่อพระเยซูคริสต์เท่านั้น แต่พูดอย่างนั้นได้ด้วยโอ้เอาอย่างไรดี ยุ่ง <laughs> แต่เวลานี้เขายังชั่วแล้ว <laughs> คือเป็นคำศัพท์ทั่วไปใช้เลย <laughs> ความหมายอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อเขาใช้เราต้องใช้เท่านั้น เป็นอย่างนั้น ลำบากอยู่ตรงนี้เท่านั้น แม้แต่เป็นสรรเสริญพระบารมีเหมือนกันนี่ สำหรับเรานั้นมีปัญหาในหนึ่ง พวกเราคริสเตียนแต่ที่โน้นนั้นต้องมีเราเป็น ชาวพุทธ อยู่ที่นั่นเลย พวกเราไม่ใช่ชาวพุทธแต่ คนไทยถือว่าเป็นชาวพุทธ ใช่ไหมคนไทยถือว่าเป็นชาวพุทธ ถ้าไม่นี่ เนื้อเพลงก็เป็นอย่างนั้นเลย ถือว่า โอเคมาที่นี่แล้ว หนึ่ง เมื่อเราใส่เสื้อเหมาะสมกับเข้าเฝ้าพระเจ้าไหม คำพูดอย่างนี้ของอาจารย์ชนะชองสอนเท่านั้นมั้ง คนนั้นไม่สอนในประเทศไทย แต่พวกเราต้องรู้ เป็นพวกเราเป็นคนของพระเจ้าอยู่ใกล้ชิดใส่เสื้อ เหมาะสมกับ เข้าเฝ้าพระเจ้า สมมติว่าเราทำงานอยู่ที่พระราชวังใส่เสื้อเหมาะสมกับ ในหลวงใช่ไหม
ใช่
นี่เป็นเรื่องธรรมดาแต่ทำไมไม่คิด
อืม
ที่สองที่สอง มนุษย์ ถ้าเราพบเขา ผู้นี้เนี่ยชั้นสูงชั้นสูงกว่าผมมาก ยกตัวอย่างในประเทศที่นี่ ผู้ว่า ผู้ว่าเชียงราย เราพบผู้ว่าเชียงราย ใส่เสื้อธรรมดาได้ไหม
ไม่ได้
เขารู้ เพราะฉันทำอย่างนั้นเวลาเดียวกัน เมื่อเราเป็นผู้นำ สำหรับผู้นำ พบ สมาชิก เมื่อเราใส่เสื้ออย่างไรเหมือนเรารับถือเขาอยู่ ใส่เสื้อไม่ถูกไม่รับถือดูถูกเขา ลูกสาวของผมยังไม่แต่งงาน คนหนึ่งก็แนะนำ เพื่อ พบกัน พบแล้วผู้ชายผู้นี้ใส่เสื้อ ไม่ใช่คิดมากใส่เสื้อธรรมดาหน่อย ลูกสาวนี้นะแม่นิสัยเหมือนผม ดูแล้ว ไม่เหมาะสม เขาใส่เสื้ออย่างนี้ มันไม่ให้เกียรติผม ใช่ไหม เขาไม่พูดอะไรเลย พบต้องคุยใช่ไหม แต่ว่าไม่พูด ไม่คำว่าใส่เสื้อมันไม่ถูกต้องแล้ว คิดว่าเออคนนั้นเนี่ย ทิ้งแล้ว ไม่เอาแล้ว อืมแต่เขาไม่รู้ว่าคนนี้ทำไมไม่พูดเขาไม่รู้ สมควรที่ไม่แต่งงานนะ เออ อาจจะเขาดูถูกก็ได้มนุษย์เรานี่แน่ถ้าจบโรงเรียนที่ไหนผมก็จบโรงเรียนที่นี่อ่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาเดียวกันเขาจบโรงเรียนอยู่ที่สหรัฐเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกไม่ดีกว่าโรงเรียนที่ลูกสาวจบ เป็นอย่างนี้ อ่าเพราะฉะนั้นอาจจะเรื่องนี้ เป็นอย่างนั้นแหละ เอา พวกเรายืนต่อหน้าสมาชิก ใส่เสื้ออย่างดีที่สุด เข้าใจไหมครับอย่างดีที่สุด ทำไม
ให้เกียรติ
เราเป็นผู้นำ
และเวลาเดียวกันเราพูดว่ามันคือหมายความว่าเรา
ให้เกียรติ
ให้เกียรติเขา อย่าดูถูก พวกนี้ไม่น่าดูถูก พวกนี้เป็น ลูกแกะใช่ไหมครับลูกแกะของใคร
ของพระเจ้า
เป็นพระเจ้า
พระเจ้า นี่แน่เข้าใจไหมครับไม่ใช่ของผมนี่ ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นต้องให้เกียรติ เพราะฉะนั้นแม้แต่ใส่เสื้อเหมาะสมกับ เขา ถ้ามีคำถามถามเลย และต้องพูดดีกว่าผม สอนให้กับคนอื่น นี่เป็นอย่างนี้ นะ อย่างนี้ตอนนี้มันสิบโมงครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะหยุดก่อน นะหยุดก่อน และ สี่จุดสอง ทำต่อไป โอเคจบก่อนปิด โอเค.